ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับแมนนะครับ กับ Lanlalen ThaiDev นะครับ เกมคนไทยด้วยดีไซเนอร์คนไทยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะมาพูดถึงเกมเกมนี้ครับ นี่กล่องเล็กแบบนี้เกม TIBO นะครับอ่าบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ทีนี้เกมเกมนี้ครับดีไซเนอร์ผู้ออกแบบโดยคุณมนตรี ซึ่งหลายๆ คนอาจจะคุ้นหูคุ้นเคยกับชื่อพี่มนตรีกันดีครับ เพราะว่าพี่มนตรีเนี่ยเขาได้ออกแบบเกมมาแล้วครับหลายเกมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเกม Garden Trade Sim Soccer Foxy Bully ครับ แล้วก็จะมาตัวนี้ครับคือเกม TIBO นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเล่นกันเดี๋ยวแมนจะมาเล่าธีมให้ฟังก่อนเกมนี้นะครับพี่มนตรีเนี่ยออกแบบให้มาเล่นได้ สอง คนนะครับ ซึ่งตอนที่แมนเล่นเนี่ยแมนรู้สึกได้เลยว่ามันกลับไปเหมือนสมัยเด็กที่แมนแบบนั่งเล่นตัวติดที่แบบมันจะมีตัวแบบโยกพยายามแบบหมุนหมุนหมุนแล้วเอามาใส่แบบเลื่อนตุ๊ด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 อะไรลงมาอย่างนี้ ซึ่งเกมเกมนี้ผมว่าเหมาะมากสำหรับ Family ครอบครัว ผู้หญิงนี่อาจจะชอบเป็นพิเศษด้วยอ่าก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าวิธีการเล่นและอุปกรณ์จะน่ารักแค่ไหนครับ ไปเชิญชมกันเลยครับ ครับเราก็มาดูอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยววิธีการเล่นเลยครับโอ้ยนี่อุปกรณ์เป็นคิ้วสี่เหลี่ยมน่ารักเลยครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ คิ้ว ทีนี้จะเห็นได้ว่าอันนี้แมน random แล้วอ่าทีนี้วิธี set up ครับง่ายมาก เราก็จะมา random กันเลยว่าอันเนี้ยออกมาเป็นยังไง ran มั่วเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเล่นเลยครับ ง่ายมากๆธีมคือเราเนี่ยจะมาเป็นมนุษย์ถ้ำเราจะพยายามมาขนหินสีต่างๆเนี่ยเพื่อไปสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเราจะต้องพยายามหาสีเดียวกัน เพื่อจะสร้างบ้านให้ได้หลังใหญ่ และให้ใช้หินให้มีคุณภาพมากที่สุด ทีนี้แมนจะจำลองการเล่นนะครับ โดยมี player สองคน สมมติ player คนนี้ครับอยากจะมาหยิบตรงนี้ก่อนอ่าเราจะเล่นทีละกองนะครับ เราเล่นกองนี้หมดค่อยไปเล่นกองนี้ สมมุติเราเล่นกองนี้ก่อนครับ player คนนี้บอกว่า เอ้ย ฉันขอหยิบสีนี้แล้วกัน ฉันชอบสีส้มกับสีเหลือง อ่ะ ขอหยิบตรงนี้ การหยิบนะครับในเกมนี้หยิบได้สองลักษณะครับ เป็นแนวนอน หรือไม่ก็แนวตั้งในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราหยิบแนวนอนปุ๊บ เราจะมาหมุนเป็นแนวตั้งก็ไม่ได้ หยิบแนวตั้งหมุนมาเป็นแนวนอนก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นกฎของเกม สมมติหยิบมาแนวนอนก็ลงมาตุ๊ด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 เนี่ยครับ ด้านนี้หยิบเสร็จแล้ว ทีนี้มาด้านนี้บ้าง อ่ะด้านนี้ก็ขอหยิบในนี้ละกันลักษณะแนวตั้ง ก็ต้องลงมาเป็นลักษณะแนวตั้งนะครับตุ๊ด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 ลงมาอย่างนี้ อ่า ทีนี้มาดูวิธีการสกอร์เลยครับ เพื่อความเข้าใจง่ายของเกม สมมุติว่าเราเล่นกันจบ ห้าสิบ ตัวแล้ว แล้วมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า สมมุติ อ่า มีลักษณะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ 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 อ่า ปึ๊บ อ่า สมมุติมีลักษณะเป็นแบบนี้ โอเค สมมุติเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้ครับการสร้างบ้านครับหลังจากที่เราเล่นจบ ห้าสิบ คิวแล้วเราจะมาสร้างบ้านกันโดยการสร้างบ้านได้เนี่ยเราจะต้องมีหินอย่างน้อยสามก้อนสมมุติเราอยากสร้างบ้านสีส้มเราก็หยิบสีส้มออกตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยหยิบออกไปเลยเนี่ยครับได้ละบ้านหนึ่งหลังทีนี้ครับอันไหนที่มันอยู่ข้างบนมันก็จะเลื่อนลงไปตุ๊ด ตุ๊ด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 อ่าก็จะเลื่อนลงมาอย่างนี้เลย ทีนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยเอ้ยเราอยากสร้างบ้านสมมุติเราสร้างสีเขียวก่อนตรงนี้มันยังมีเขียวอยู่เราอาจจะแบบเอ้ยสร้างบ้านเหลืองตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่าสร้างอันนี้ก่อนปุ๊บเพื่อให้สีเขียวเนี่ยเขาได้ไหลลงมารวมกันอ่าบ้านเราจะได้สวยงามนิดนึงทีนี้สร้างสีเขียวปุ๊บเอาสีเขียวออกอ่า ก็ได้บ้านสีเขียวมาอีกหนึ่งหลังครับแต่เราจะเห็นได้ว่าสีม่วงเนี่ยเราสร้างบ้านไม่ได้ละเพราะมีแค่สองคิ้วกับคิ้วเดียวจริงๆถ้าเกิดจะ perfect เราอาจจะต้องเอามารวมกันให้ได้สามคิ้วแต่เนื่องจากเราสร้างมาแล้วแบบนี้เราเลื่อนไปชนกันไม่ได้นะครับ ทีนี้ตอนจบเกมครับใครที่มีหินเนี่ยตรงเนี้ยเหลือน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะสมมติด้านเนี้ยเหลือเท่ากันเลยเราก็จะมาดูกันต่อว่าใครเนี่ยมีบ้านมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป แต่ถ้าคุณยังเสมอกันอีกเราจะมานับกันว่าใครมีคิ้วมากที่สุดคุณก็จะเป็นผู้ชนะครับนี่คือวิธีสกอร์และวิธีการเล่นครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยว่าเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยครับอ่าพี่หญิงก่อนเลยครับ
พี่ก่อนเหรอ
มาเลยครับจัดเลยจะเอาหินสีอะไร
อ่า จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
นี่โอ้โห เอ้ยออกส้มๆน่ารักนี่งั้นเราขาวดีกว่าเราไปคนละเวดีกว่าเราน่าจะโอเคกว่าอ่าขาวสองอันครับตุ๊ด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 ลงมาแล้ว
นี่ อ่ะค่ะพี่เอาม่วง
อ่า ม่วงครับตุ๊ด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  อ่าทีนี้นะครับการหยิบเนี่ยเราต้องหยิบจากขอบนะครับหยิบตรงกลางไม่ได้นะอย่างเช่นมันขอหยิบตรงนี้แล้วกันปุ๊บขาวเหลืองเนี่ยโอ้โหทำให้มันแตกแยกกันเลื่อนตุ๊ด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 ปุ๊บเหลืองลงมาตุ๊ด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 
ซึ่ง ซึ่งอย่างเงี้ยอันนี้จะยังไม่มีใครหยิบได้ถูกไหมคะต้องปล่อยไว้ก่อน
อ่าใช่ครับต้องหยิบอ่าต้องหยิบให้เป็นคู่ก่อนอ่า
อ่าถ้าคู่หมดถึงจะไปเดี่ยว
โอเคครับตาพี่หญิงเลยครับนี่ผมขาวเหลืองเลยตุ๊ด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 
เอาม่วงอยู่ตรงนี้เรา
เฮ้ยม่วงมาอีกแล้วตุ๊ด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 
เอาของง่ายก่อนเอาของง่ายก่อน
นี่ขาวเหลืองมาก่อนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่โหตุ๊ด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 อ่าซึ่งการเล่นแบบแถวยาวแบบแมนบอกเลยว่าไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเกมนี้มันหยิบสูงสุดได้แค่เจ็ดคิ้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนดีๆนะครับเราต้องเล่นต่ออีกกองหนึ่งให้หมดด้วย นี่พี่หญิงมาครับม่วงเขียวโอ้โห สวยงามเฮ้ยหยิบเขียวๆมาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวต้องมีการกลั่นแกล้งบ้างตุ๊ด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 นี่โอ้โห
อันนี้เขาเรียกมีคนรู้ทัน
อ่าต้องมีการกลั่นแกล้งบ้างสักเล็กน้อย
อืม
อ่านี่ดูครับว่าพี่หญิงจะแก้เกมยังไง นั่นเอาเหลืองเราไปด้วยดุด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 อ่าลงไปแล้ว ผมนี่ครับยังคงไปเวเหลืองดีไหม เฮ้ยยังได้อยู่เขียวส้มดีกว่า ตุ๊ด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 มีสักหลายสีเกมจะไม่ค่อยดีเลยตรงนี้แหละ
โอ้ยไม่อยากได้สักอันเลยอ่ะ
อืม อะไรดีครับ
เหลืองมาก็เป็นติ่งมาใจ
ขาวก็ได้ครับพี่หญิงนี่เป็นติ่งเรายังมีกองนึงให้เล่นนะครับ
มันก็ต้องมองไปถึงช็อตหน้าเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้ย อุ้ย
โหย เจ็บปวดรวดร้าว
ก็ต้องมีสักนิดน่ะเนาะ
น่าตุ๊ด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 อือหือ เจ็บปวดรวดร้าวอยากจะหยิบเขียวแต่บังคับหยิบคู่และหมุนไม่ได้ด้วยโอ้ย
อ่าบังคับนะ อ่าอันนี้บังคับหยิบบังคับหยิบ
มามามา ไงดีไงดีเราตุ๊ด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 ลงมาอย่างนี้แล้วกันอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเม็ดสุดท้ายของพี่เพราะฉะนั้นจบที่กองนี้พี่เล่นเป็นคนสุดท้ายมันรอบนี้แมนเล่นก่อน
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็นคนหยิบก่อนซึ่งผมก็จะพยายามหาสีที่ผมต้องการซึ่งมันมีหรือเปล่านั่นสิโอ้ยสีเหลืองสีเหลือง
ขอไว้ตรงนี้ได้ไหม
อ่าได้ครับวางเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแมนอยากได้นี่ครับอืม ตุ๊ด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 อ่าโอเคครับมาอย่างนี้เลย
พี่เหรอพี่ พี่เอาตัวนี้
อ่าเหลืองขาวเหลืองขาว ตุ๊ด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 อ่า ผมเหรอผมอยากได้สีเหลืองเฮ้ยมันต้องมีครบทุกสีเกมเนี้ยอ่าตุ๊ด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 มาใส่ครบใส่ครบ
อุ้ยฉันดึงอ่ะบ้านฉันมันจะยังแบบระเนระนาดอยู่นะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืมจะสุดแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ยฉันควรจะต้องมาเล่นกองนี้บ้าง
อืม
ฉันควรจะต้องหาสีเหลือง
เอื้อ
เออ
เอื้อ
ฉันควรจะต้องหาสีเหลือง
เอื้อ
โอ้ยเจ็บเจ็บแค้นเคืองโกรธ
เอาเอาเอาของง่ายก่อนเอามา เอามาเอาของ
โชดฉันใหญ่ ตึง อ่าเราเอานี่นะครับเหลืองม่วงตุ๊ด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 อืมมันต้องด้านนี้ไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย
อืม อยากได้เขียวแนวตั้งอ่ะ
เขียวไม่มีแนวตั้งแล้วมีเนี่ยเขียวม่วงม่วงเขียว
อืม
กับมีอันนี้ครับ เขียวขาว
โอ้ย
ยากครับอ่า
อุ้ยเหลืองพี่มันจะไม่เชื่อมกันนะเนี่ย
ต้องพยายามทำให้เชื่อมกันครับเกมนี้จริงๆเล่นง่ายมากครับแต่ว่าคิดลึกเลยทีเดียวแต่ก็สนุกมากเลย
โอ้ย
ทำไงดีครับเจ๊นี่
เอาเขียวมาก่อน
อ่าเขียวมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมอยากได้ม่วงผมอยากได้ม่วงผมคำนวณแปะแปะแปะม่วงม่วงม่วงอือหือม่วงม่วงส้มเหรอ
อืม
มามารอดไหมเนี่ยม่วงส้มม่วงม่วงเขียว
เอ้ยแมนมันต้องมีมันต้องมีหินเหลือ
เออมันต้องมีหินเหลือแน่เลยเออ
เออ ใครจะเหลือเยอะกัน
มันต้องมีเหลือบ้างแหละโอ้โหไม่น่ารอดแน่เลยเรา
อืมนี่ฉันเริ่มจะนับนับรอบไม่จะถูกแล้วเนี่ย อุ้ยมันไม่มีติดกันแล้วนะเนี่ย มีแต่อันที่ปวดจิตปวดใจ
ชีวิตอยู่ยากอีกแล้ว
มีแต่อันปวดจิตปวดใจ
ไม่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 เอาไม่อย่า <laughs> ไม่ส้มของฉันฮัลโหล
อุ้ยแต่ตรงนี้มันจะสุดแล้วว่า อุ้ยฉันลืมนับอ่ะ
ฮะมีอยู่ได้แค่เจ็ดชิ้น
เออเอ้ยมันหมดแล้วดิอุ้ยหยิบแล้วไปแล้วด้วยอ่ะ
เออมันหมดแล้วใส่เออดุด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 ใส่ยังไง้ดี
โอ พลาดเลย อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
ยังไงมันก็เหลือครับ จะเหลือมากหรือเหลือน้อยเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่สีม่วงจะรอดยังไงเนี่ย เฮ้ยหยิบหยิบหยิบขาวขาวแล้วกันมั่วแล้วกันปุ๊บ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 ดีปะวะเฮ้ย
อุ้ยแล้วตรงนี้ฉันจะไปยังไงเนี่ยดูดิตีบตีบต้องเป็นแนวนอน
ก็คงคงคงเราคงต้องหาแนวตั้งครับ
เออ
มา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 ขาวเขียวก็ได้ครับตุ๊ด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 
เธอหยิบอย่างนั้นแล้วฉันจะม่วงมายังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนี่ก็เจ็ดแล้วว่า
อ่า
หรือฉันจะหยิบฝั่งนี้ก่อนอ่ะแต่พี่จะพยายามนะคะ
ลองลองดูนะครับ
โอเค อุ้ยเธอดูซอยนี้ฉันดิ
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซอยนี้ฉันแบบ
พี่ผมก็พินาศเหมือนพี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้า
ซอยนี้นรก
เฮ้ยหยิบแนวตั้งก็ได้เอาวัดดวงไปหกเจ็ดอืม โอ้โห ขาวเรา
อะไรอีกพี่ลงไม่ได้ดิ
พี่หยิบเม็ดเดียวครับถ้าเกิดพี่ลงไม่ได้แต่ว่าในกรณีนี้ครับก็จะมีแบบเม็ดคู่กับเม็ดเดี่ยวนะครับซึ่งพี่หญิงตอนเนี้ย
พี่ก็ต้องหยิบคู่
จะต้องหยิบคู่ก่อน
ใช่พี่ต้องหยิบคู่อะไรทีนี้คู่แล้วแต่ว่าก็คือ
อ่าแต่ว่าคู่แยกไม่ได้ใช่ครับ
จะลงได้เม็ดเดียว ลงได้เม็ดเดียวแล้วมันจะยังไงอะ
คือง่ายๆครับพี่หญิงมีหยิบคู่ครับแต่ว่าเราต้องหยิบอย่างน้อยหนึ่งเม็ดก็คือพี่หญิงหยิบได้แค่เม็ดเดียวแต่ต้องแตกจากคู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเกมนี้มันก็จะเดี๋ยวเราจะผัดกันหยิบคนละเม็ดไปจนกว่าจะครบนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะ แม่อยากได้อะไรอ่ะ
อืม
ฉันไม่อยากได้อะไรเลยฉันจะได้
ฉันก็ไม่อยากได้เลยค่ะ <laughs> ฉันไม่อยากได้เลยนะจุดจุดนี้
เออ แดงก็ได้
โอ
จริงๆมัน้ไม่พี่ไม่ได้หรอว่ะ
ยไม่อยากได้เลยอ่ะฮัลโหล
เออพี่ไม่อยากได้
จริงๆอยากได้ส้มนะเผื่อมาไว้ตรงนี้แต่แบบมันเต็มแล้วไง อ่ะพี่งั้นพี่เอาไปเถอะส้มผมเหลืองก็ได้เผื่อเผื่อไว้ก่อน
อ่ะมาเลยค่ะเข้าซอยให้พี่หน่อย
โอเคครับทีนี้นี่คือเล่นจบแล้วนะครับแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะมาสกอร์กันนะครับซึ่ง
อ่ะสร้างบ้านกัน
เรียงกันทีละคนก็ได้ครับงั้นแมนขอสีขาวก่อนแล้วกันดึบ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 อ่ะ
อ่ะ อ่ะแมนขาวพี่เอาแดง
เอาเขียวลงไปล่างสุดเลยอืมมาบ้านหลังใหญ่ของเรามีต้องหกชิ้นนะ
แก เหลืองฉันตรงเนี้ยมันแย่มากเลยอะ
โอ้ยโหลำบากเลยทีนี้
เฮ้ยแล้วอย่างงี้ฉันทำไงอะเนี่ยเนี่ยฉันวางพลาดฉันดึงไม่ออกอะ
วางพลาดดึงไม่ออกก็ต้องเหลือไว้สิครับอย่างนี้
เออ
เอ่อผมผมนี่ครับ
คือตรงเนี้ยมันมีความพีคตรงที่ว่าเราสร้างตรงนี้ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะมันดึงออกไม่ได้มันต้องดึงออกข้างล่างใช่ป่ะ
ใช่ครับเวลาไล่ต้องไล่ดึงจากล่างขึ้นบนนะครับไม่สามารถอยู่ๆหยิบออกเลยนะ
ปวดจิตปวดใจ
เอาเอาเขียวออกเอาเขียวออกดีเหรอวะถ้าเอาเขียวออกไอ้นี่ร่วงลงมานี่ไม่มีตัวเล่นเลยเนี่ยไอ้นี่ก็ผิดพลาดครับมีอยู่สองชิ้นอ่าเขียวออกก็ได้ดุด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 เอาเขียวออกไปก่อนเหลือแน่นอนครับรอบนี้
เอ้ยแต่แมนยังดึงแดงล่างสุดได้
ตุ๊ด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 อืมโอเคครับ
อ่ะพี่ม่วงค่ะ
อ่า
โอ้อันนี้แม่งอันนี้ตายละตอนนี้เจ็บหนัก
อ่า เจ็บหนักครับ
น่าสงสาร
อ่าขอดึงแดงออกครับตุ๊ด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 อ้าวผิดพลาดครับ
อุ้ย
<laughs> ผิดพลาดอีกแล้ว
เฮ้ยแต่ของเธอเดี๋ยวแดงเหลืองม่วง
อ่าต้องดึงเหลืองก่อน
อ่ะพี่ขาวค่ะอุ้ยพี่หมดแล้วว่าชีวิตพี่เศร้าจัด
ไม่ครับพี่หญิงเผาเศร้ามากเพราะว่าตรงนี้ถ้าสลับกันได้นี่คือหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ขอเอาเหลืองออกครับดุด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 บ้านอีกหนึ่งหลังครับแล้วม่วงก็ไหลดุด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 
อย่างเงี้ยพี่ก็คือดึงออกไม่ได้แล้วถูกไหมคะ
ดึงออกไม่ได้แล้วครับอ่า
อ่าโอเคอย่างเงี้ยก็จบเท่านี้ของแม่ได้ม่วงอีกกองหนึ่ง
อันนี้ก็ดึงปุ๊บอีกหนึ่งกองครับก็คือหมดแล้วครับซึ่งเกมนี้อย่างที่ผมบอกครับนับตัวคิ้วที่เหลือ
อ่า
มากที่สุด
อันนี้ก็เศร้าเลยเพราะว่าเหลือเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นพี่หญิงแบบพลาดไปนิดนึงอาจจะวางสลับกันไปนิดนึงไม่งั้นนี่ชนะแน่นอน
อ่าก็ประมาณ
ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะครับรอบนี้ชนะขาดรอยนี่ให้ดูบอร์ดพี่หญิงเลยดีกว่านี่เจ๊แอบพลาดนะถ้าเกิดสลับกันนะครับสมมุติพี่หญิงเขาลงได้ถูกต้องนี่เขาก็จะได้บ้านอีกสองหลังนะครับเนี่ยหยิบออกให้ดูเลยตุ๊ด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 นี่หยิบออกมาอย่างนี้เลยเลื่อนลงไปเนี่ยครับจะเหลือสี่ชิ้นแบบเท่าๆกันทีนี้ถ้าเกิดเหลือสี่ชิ้นเท่ากันเราก็จะเห็นได้ว่านี่พี่หญิงเขาก็มีบ้านหกหลังแมนเองก็มีบ้านหกหลังแต่ทีนี้แมนเนี่ยมีหกหลังถึงสองอันอ่าอันนี้ก็จะแบบชนะแน่นอนนี่โหขอขิงนิดนึง <laughs> อ่าโอเคครับก็มาพูดถึงวิธีการเล่นก็บอกไปหมดแล้วเนาะเกมนี้แบบโอเคครับเล่นในใช้ระยะเวลานิดเดียวสั้นๆเลยสนุกมากๆทีนี้ครับเกมเกมนี้ครับแมนก็ได้ไปถามพี่มนตรีมาแล้วจริงๆแมนว่าเกมเกมนี้เหมาะมากสำหรับการเล่นกับผู้หญิงอ่าเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแบบบอร์ดของตัวเองนั่งแบบมีอะไรที่แบบเขาสามารถหมุนหมุนคิดคิดได้เป็นบอร์ดของเขาเองและก็ใช้เวลาไม่นานในการเล่นกันนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับพ่อบ้านที่อยากชวนภรรยาเข้ามาเล่นบอร์ดเกมครับก็ลองซื้อ TIBO ตัวนี้ไปลองเล่นดูได้ครับก็สำหรับเกมเมอร์นะครับเกมนี้จริงๆมัน Family มากครับอย่างที่ผมเล่นกับพี่หญิงไปแล้วทีเนี้ยเกมเมอร์เนี่ยถ้าอยากจะลองเล่นเกมนี้แมนก็แนะนำครับเขามี Advanced Mode อ่าวิธีการคิดคะแนนที่ต่างออกไปทีนี้ครับใน Advanced Mode ครับก็คือใครที่มีบ้านเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ย logic ก็จะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าคุณจะต้องพยายามทำบ้านทีละสามทีละสามเพื่อให้ได้บ้านเนี่ยเยอะที่สุดไม่ต้องทำแบบสีติดกันมากที่สุดครับแต่ต้องแยกออกมาเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีวิธีการคิดที่เพิ่มเลเวลขึ้นไปอีกอ่าเกมก็จะมีความท้าทายและตื่นเต้นมากขึ้นครับก็สำหรับใครที่สนใจและอยากลองเล่นเกม TIBO นะครับก็ลองมาเล่นได้ที่ลานละเล่นนะครับซึ่งคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าแมนจะหยิบเกมอะไรมารีวิวนะครับเกมคนไทยก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ